เฮียงข้างสนาม
ทว่าจู่ๆความมั่นคงของสโมสรไทม์ไลน์แค่2สัปดาห์หลังสงครามก็ได้นำพาเชลซีมาไกลอีหลีว่าบ่มีผู้ใดคิดฝันว่าเชลซีสิมาไกลฮอดถึงจุดนี้ และก็ในฐานะแฟนบอลนะครับพวกเขาก็ได้แค่ลุ้นมื้อต่อมื้อครับว่าสิเกิดอิหยังขึ้น ไปมองถึงนักเตะบุคลากร สตาฟโค้ชของสโมสรเรื่องสถานการณ์ที่ยังบ่ทันปกติ และวิกฤตที่เกิดขึ้นกับทีมหลายฝ่ายอาจมองว่าเชลซีตอนนี้อาจสิบ่มีสมาธิกับเกมในสนามอีกแล้ว มีการคว่ำบาตรนะครับ และผลอาจจะมีผลต่อเกมที่เชลซีจะได้เจอกับนอริชเกมที่อาจจะมีผลกระทบต่อจิตใจของพวกเขาบ่น้อยครับสำหรับทีมเชลซีนักเตะของเชลซีนั่นเองครับว่ามื้อนี้ครับก็บ่สามารถ กระทบต่อจิตใจของทางด้านทีมเชลซีได้เลยครับทั้งเชลซีครับเชลซีทั้งทีมครับได้ร่วมใจกันสู้เอาชนะ ได้เอาชนะเจ้าบ้านในสกอร์ใน 3-1 ครับเก็บชัยชนะเก็บ3แต้มออกมาจากเคลรุดครับเป็นหนึ่งในโมเมนต์ครับที่หลายคนก็คงสิคิดบ่พ้อครับ สำหรับโมเมนต์นี้ครับที่หลังจากซัดประตูไป 2-0 เมสันเมาท์ก็ได้จูบ อยู่กลางสนามครับ ถึงแฟนบอลครับว่าต่อให้สถานการณ์ย่ำแย่ขนาดไหนพวกเขาจะเฮ็ดหน้าที่เต็มที่ครับ ก็ยังมีจิตใจความรู้สึกต่อเชลซีเหมือนเดิมครับบ่มีเปลี่ยนแปลง หลังจากเกมเอาชนะนอริชครับโทมัส ทูเคิลครับได้ให้สัมภาษณ์ ว่าตราบใดหมู่เขาที่ยังมีสุดแซงครับสุดสีแข่งกับรถบัสที่ไปส่งถึงสนาม พวกเขาก็สิไปหม้องหั้นและลงเล่นอย่างสุดความสามารถครับ ก็เป็นการสื่อสารและ ส่งสารไปหาแฟนเชลซีครับว่า หมู่เขาสิตั้งใจโฟกัสกับเรื่องฟุตบอลในสนามเท่านั้นครับ แล้วก็ปัจจุบันครับทุกคนที่ในสโมสรทุกคนที่อยู่กับสโมสรจนถึงมื้อนั้นครับ และนักเตะและสตาฟโค้ชครับทุกคนหรือผู้ใดก็ตาม ให้รู้ไว้ ว่าหัวใจของพวกเจ้าครับ โคตรน่าคารวะน่านับถือ
เอ็มแปดครับมีครบจบทุกอย่างครับบอลเต็งบอลสเต็ปกลุ่ม VVV ให้เล่นถอนได้สูงสุดมื้อละล้าน ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์จัดไปพี่น้อง